โต๊ะแรกนะครับโต๊ะแรกก็จะเป็นคณะของคุณวรพจน์นะครับโต๊ะที่ 2ก็จะเป็นคณะของคุณนวรัตน์นะครับโต๊ะที่3ก็จะเป็นของ
ผมลิ้มบังเอี่ยมที่พ่อตั้งให้นะครับวันนี้เรามาหล่อพระ ที่โรงหล่อนะครับ
คณะของคุณสมฤทัยนะครับโต๊ะที่ 4ก็เป็นคณะของคุณโชตินะครับโต๊ะที่5ก็จะเป็นคณะของคุณ
วันนี้วันที่ 6 มีนาคม 67 นะครับ เรามาหล่อพระ
พันธารานะครับแล้วก็
ปาง มารวิชัยนะครับ
โต๊ะที่
50 นิ้วเนื้อทองเหลืองนะครับ
6 นะครับก็จะเป็น คณะของคุณพัทราพรนะค่รับ
ไปถวายที สกลนครนะครับ
แล้วก็ จะเป็น
ภูพานนะครับ
อีก 2คณะพิเศษนะครับกินอินพระประจำวันมีทั้งหมด9ชุดนะครับ9องค์นะครับ9แบบนะครับถามว่าอีก2วันนี้คืออะไรบ้างนะครับก็วันพุธนี้ก็จะมีอยู่2องค์2แบบนะครับพุธกลางวันกับพุธกลางคืนพุธสร้างเป็นพระเกศนะครับหรือว่าพระ จุดบนสร้างเป็นพระเกศนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับสำหรับท่านไหนที่ เสร็จกิจธุระแล้วนะครับทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็เรียนนะครับ ครับสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงประรำพิธีแล้วนะครับท่านจะได้รับนะครับจะมีกระดาษสีขาว แผ่นเล็กที่มีคณะไหนที่มีผ้าไตรนะครับก็วันนี้ก็มีผ้าไตรทุกคณะเลยนะครับก็ที่จะเตรียมที่จะ ทำบุญอุทิศให้กับญาตินะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กระดาษแผ่นเล็กนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่เราได้เลยนะครับ
วันนี้วันที่ 6 มีนาคม 67 นะครับ มาหล่อพระนะครับ ปางมารวิชัย เนื้อทองเหลือง 50 นิ้วนะครับ ที่โรงหล่อ ไปถวายที่วัด อุดมนิยมธรรมนะครับ ที่สกลนครนะครับ นั่นครับ หลานชาย ทิศบัวแก้วสกลนครภูพานกับน้องวีว่านะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ก็อนุโมทนาสาธุกับท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ครับท่านเจ้าภาพจะมีกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ มีคนตั้งคำถามว่านะครับการถวายทานถ้าสมมติว่าไม่มีเจ้าหน้าที่จ่ายตังค์เราจะได้บุญไหมครับ มีคำที่โบราณพระอาจารย์ท่านกล่าวว่านะครับท่านบอกว่าพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เราตั้งจิตอธิษฐานนะครับถ้าอยากได้ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ท่านอธิษฐานนะครับสมัยพุทธเจ้ายังอยู่นะครับพุทธเจ้าจะให้พรด้วยประโยคสองประโยคนะครับก็คือเอวังโหตุนะครับแปลว่าอันว่าความปรารถนาอันใดที่ท่านปรารถนาแล้วนะครับทองที่จะลงพระพิธี5แผ่นนะครับ ท่านเจ้าภาพแยกไว้นะครับ อันนี้ อันนี้รถที่เตาได้เลย มีหน้าที่เราอยู่ เชิญคณะแรกนะครับ คุณวรพจน์นะครับ เชิญแจกที่เตาใหญ่ หน้าที่สองนะครับแยกไว้ยังครับ แยก5แผ่นไว้ตรงนี้ก่อน หยิบแจกคุณครูที่เตาใหญ่เลยครับ หน้าตักขนาด 30 นิ้วนะครับและพระพิฆเนศนะครับ ขนาดหน้าตัก 30 นิ้ว 1 องค์นะครับแล้วก็พระศิวลีขนาด 15 นิ้ว 1 องค์นะครับโปรยได้ทุกองค์เลยนะครับถือว่าทุกท่านมาเป็นเจ้าภาพสร้างนะครับ วันนี้ทุกท่านถือว่า